สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่พงศ์วาไรตี้ กีฬาบันเทิงประเพณี สำหรับวันนี้แอดมินอยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านไปร่วมเชียร์และให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวของไทยเรา ที่ไปร่วมแข่งขันในลีกตุรกี สังกัดสโมสรซาริเย คือน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกับน้องเพียวอัจฉราพรคงยศ ตัวตบหัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยเรา ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วทั้งน้องบุ๋มบิ๋มและน้องเพียวก็ทำผลงานได้ประทับใจเข้าตาบอร์ดบริหาร ที่ช่วยให้ทีมซาริเยหนีตกชั้น และสาวๆของไทยเราทั้งคู่ก็ได้รับการต่อสัญญาในฤดูกาลนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยในฤดูกาลที่แล้วนั้นน้องเพียวอัจฉราพรคงยศ ได้เซ็นสัญญากับสโมสรซาริเยตั้งแต่ตอนเปิดฤดูกาล ส่วนน้องบุ๋มบิ๋มของเรานั้นตามพี่เพียวไปในช่วงกลางฤดูกาล และทั้งสองคนก็ไม่ทำให้กองเชียร์ทั้งชาวตุรกีและชาวไทยผิดหวัง เมื่อทั้งคู่สร้างผลงานได้ประทับใจทั้งกองเชียร์และเพื่อนร่วมทีม สำหรับการแข่งขันรายการแรกของฤดูกาลนี้ ของสองสาวไทยกับสโมสรซาริเย่ในปีนี้คือรายการ เตอร์กิชคัพ สองพันยี่สิบสอง หรือคูป้าวอลเลย์คัพ ซึ่งจะเริ่มแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เป็นวันแรก โดยจะมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในรอบคัดเลือกจำนวน สิบสอง ทีม แบ่งเป็น สาม สายสายละ สี่ ทีม สำหรับสาย A มี สี่ ทีมดังนี้คือ เอ็กซาซิบาซี สอง คูเซบารู สาม สุโคโรวา และ สี่ มีกรุ๊ป สาย B มี สี่ ทีมดังนี้คือ หนึ่ง ไอ แอล Bank สอง โบลู สาม ที เอช วาย และ สี่ ไอดิน และสาย C มี สี่ ทีมดังนี้คือ หนึ่ง นิลูเฟ่ สอง กาลาตาสราย สาม ซาริเย และ สี่ อังคารา พี ที ที สำหรับทีมซาริเยของสองสาวไทยนั้นอยู่ในสาย C ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควร แต่ถ้าทุกคนเล่นเข้าขากันดี โอกาสที่จะชนะทีมนั้นก็ไม่ยาก สำหรับการแข่งขันในรอบแรกนั้น ทุกทีมในแต่ละสายจะแข่งแบบพบกันหมด แล้วเอาผู้ชนะที่มีคะแนนอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สอง เข้าไปสายละสองทีมรวมเป็นหกทีม ซึ่งมีทีมรออยู่แล้วสองทีมคือ วากิฟแบงค์แชมป์ลีก และเฟเนบาเช่รองแชมป์ลีก รวมกันเป็นแปดทีม ซึ่งจะแข่งในรอบต่อไป สำหรับตารางการแข่งขันของน้องบุ๋มบิ๋มและน้องเพียว กับเพื่อนๆสาวๆในทีมซาริเยมีดังนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีซาริเยพบกับอังคารา พี ที ที วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย ทีมซาริเยพบกับกาลาตาสราย วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย ทีมซาริเยพบกับนิลูเฟ สำหรับลิงก์การแข่งขันในรายการนี้ของทีมซาริเย แอดมินจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ซึ่งเป็นช่อง ที วี เอฟ ช่อง volleyball ของลีกตุรกี เมื่อเพื่อนกดเข้าไปในช่อง ที วี เอฟ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการแข่งขันทุกๆแมตช์ของสองสาวทีมชาติไทยนะครับ และนี่คือข่าวคราวของน้องบุ๋มบิ๋มและน้องเพียวสองสาวนัก volleyball ทีมชาติไทยที่แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆ และคืนนี้เพื่อนๆอย่าลืมติดตามเชียร์นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป ซึ่งเป็นแมตช์แรกของสาวๆ ส่งกำลังใจให้ทั้งสองสาวประสบชัยชนะ เพื่อสร้างชื่อเสียงกับประเทศ ขอบคุณทุกท่านครับ สำหรับการอ่านออกเสียงของชื่อทีมแต่ละทีม ถ้าแอดมินอ่านผิดพลาดหรืออ่านไม่ถูกประการใด ก็ขอกราบประทานอภัยทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ และก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และขอฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ